สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน trick ในการหา full moon แบบโคตรง่าย โดยใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีกันนะครับผม อ่า บอกเลยว่า trick เนี้ยผมไปเจอมาจากช่องของ Dash User Control ช่องนี้เลยนะครับ นะ ต้องขอบคุณช่องของเขาจริงๆนะครับผมทำให้การหา full moon เนี่ยง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ให้เรามาปรับกราฟิกของเราให้เหลือแค่หนึ่งนะครับ แบบนี้ ปรับมาเลยให้เหลือแค่หนึ่งเองเนี่ยก็พอ จากนั้นเนี่ยให้เราออกมาหน้าแมนชั่นนะครับ แล้วก็บินขึ้นไปข้างบนเลย ใช้ผลอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นบินได้ก็ใช้เป็นผลกิโลเนาะหาง่าย นี่ครับผม นี่เห็นไหม เราจะเห็นพระจันทร์ครับผม เราจะเห็นพระจันทร์ ที่มันจะขึ้นต่อไปเนี่ย ตรง เนี่ยครับผมเรียกว่าอะไร ตรงคล้ายๆแบบกราฟิกมันไม่โหลดเนาะ มันก็จะทำให้เห็นพระจันทร์ต่อไปเงี้ย อันนี้คือยังไม่ใช่แล้วผม พระจันทร์จะเปลี่ยน ตอนประมาณผ่านไปครึ่งนึง ประมาณนี้ พระจันทร์มันมันถึงจะเป็นรูปรูปร่าง ถ้าเกิดยังยังไม่ถึงครึ่งแบบเนี้ย แสดงว่า คืนที่ผ่านมาพระจันทร์เป็นพระจันทร์แบบนี้ แสดงว่าคืนต่อไปใกล้จะเต็มดวง แล้วก็ แสดงว่าเซิร์ฟเนี้ยอีกสองคืนนะครับผมจะเป็น full moon เนาะ มันก็นานเกินไป ก็อย่ารีหาเซิร์ฟใหม่นะครับผม วิธีการดูพระจันทร์ก็ เห็นไหมผมเห็นไหมไหมมันเปลี่ยนแล้ว นี่นี่ทุกครั้งที่ที่มันเรียกว่าอะไรอะที่มันผ่านประมาณผ่านกลางอะมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างแบบนี้ มันก็แสดงว่า เนี่ยแสดงว่าคืนต่อไปอะเป็น full moon แน่นอน แบบผ่านคืนนี้ไปแล้วคืนต่อไปก็จะเป็น full moon แบบนี้ นะเรามาดูกันว่ามันใช้ใช้ได้จริงไหมนะครับผมสำหรับ trick นี้ ผมจะสลับเซิร์ฟหาเนาะ อ่า โอเคนะครับผม ที่สุดก็รีมาจนเจอสักทีนี่เห็นไหมครับ นี่คือพระจันทร์ต่อไปที่จะขึ้นนะ ซึ่งก็แน่นอนครับผมก็คืนนี้เป็น full moon แน่นอนครับ มาผมจะไป หา Mirage Island เลยนะครับผม ไม่เชื่อนะครับนี่ถ้าใครไม่เชื่อนะครับผมนะเดี๋ยวผมรอให้มันเป็นตอนกลางคืนเลย อ่าเดี๋ยวผมรอก่อนนะ เห็นไหมครับผม นี่ the light of a full moon break hold in the cloud บน the cloud เฉยๆ เป็นไงครับผม trick เนี้ยบอกแล้วใช้ได้ครับ อ่า ใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.